โทรได้ตลอดวันนะครับ รับสายตลอดวันเลยนะครับ ยกเว้นกลางคืนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการนะครับ TikTok YouTube Facebook ครับ คุยได้เลยครับ
เหรียญตาครุฑนะครับ
เหรียญตาครุฑมีครับ
เหรียญละเท่าไหร่ครับ
พญาครุฑ2517นะครับ เหรียญละ 50 บาทครับ
ครับ ผมอยากได้สี่เหรียญครับ
อยากได้สี่เหรียญเนาะ ได้เลยเก็บเงินปลายทางมีค่าส่ง100เดียวนะครับ
ครับ ครับ
ก็สี่เหรียญนะครับ1บาทนะครับ2517 50 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ โอเคค่าส่งนะครับ เป็นยอดปลายทางนะครับ จะอยู่ที่300บาทครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวดีจดรายการแป๊บนึงค่าส่งปลายทาง ส่งปลายทาง100นะครับ
ครับ
ครับ ก็คราวนี้ก็ขอเป็น ชื่อที่อยู่ครับ